อ้ายหนูนุ้ย นำเค้าโครงมาจากคนชื่อแกมโง่
แล้วครับ กินกับปลาน้องนะ
ผิวดำ รูปร่างค่อนข้างเตี้ย
แม่เกิด
พุงยานโยงคอตก ทรงผมคล้ายแส้ม้า
ปัด
จมูกปากยื่นออกไป
แล้วถึงอย่างเมียไหมน้อง
คล้ายกับปากงัว
ว่าเมียนั้นเคยมีไหมน้องเคยมีครับแต่ว่าเลิกกันแล้ว
มีเครายาวคล้ายหนวดแพะ ใครพูดเรื่องงัวเป็นไม่พอใจ
เคยได้แล้วแต่ว่านะ
นุ่งผ้าโสร่งแต่ไม่มีลวดลาย
เมียนั้นเคยได้แล้วนะ ร้อยไม้น้องร้อย
ไม่สวมเสื้อ ถือมีดตะไคร้หนีบหมากเป็นอาวุธ
แล้วมันเกี่ยวไร กัน
พูดเสียงต่ำสั่นเครือ
กูมาแล้วดวง
ดังขึ้นนาสิ
จะถึงเมียไปไหนแล้วตอนนี้
ชอบคล้อยตามคนยุยงส่งเสริม
เมียมันตุ่มผมได้แล้วครับ เมียเมียตุ่มแล้วครับ
แสดงความซื่อออกมาเสมอ
กินตกผมไม้น้องนะครับครับ ห้าไม้ละไม้เราเมียมึงงั้นห้าแล้วครับได้ละไม้น้องไม้ที่ครับ กินกิน
ไม่มีบันทึกว่าใครเป็นคนสร้าง หนูนุ้ยมีบุคลิกชื่อแกมโง่
หม้อได้ไม่รู้จักเดือนไอ
ผิวดำ รูปร่างค่อนข้างเตี้ย พุงโย่คอตก ทรงผมคล้ายแส้ม้า จมูกยื่นออกคล้ายงัว
มึงบอกให้ชัดแต่มึงเกิดมกราเกิดกุมภาหรือว่ามีนา
ไว้หนวดเคราแพะ รูปอ้ายหนูนุ้ยไม่สวมเสื้อ
พอใกล้ได้แล้วครับ
นุ่งผ้าโสร่งไม่มีลวดลาย มือถือมีดตะไคร้หนีบหมากเป็นอาวุธ
ไปเลย ได้แรกมีหน้าได้แต่พอใกล้แล้ว
พูดเสียงต่ำสั่นเครือนาสิ
คุณแรกมีนาคมหน้าปอผมนี่คมผมเจอต่อเลยปอใกล้นี่
เป็นคนหูเบาคล้อยตามคำยุยงได้ง่าย แสดงความซื่อออกมาเสมอ
ถ้าปอไม่ใกล้ให้คมไม่จะได้มีหน้า
ไม่ชอบให้ใครพูดเรื่องงัว
ไปเลยหลวงอนุบาลแล้วมันเราได้บาได้เดินเรากูบากันเลยกัน
เป็นคู่หูกับอ้ายเท่ง เป็นตัวตลก
ถ้าปอไม่ใกล้ให้คมไม่จะได้มีหน้า
ที่นายหนังทุกคณะนิยมนำไปแสดงเช่นกัน
ไปเลยหลวงอนุบาลแล้วมันเราได้บาได้เดินเรากูบากันเลยกันทุนกูแล้ว อ๋อ ไอ้ไรเหมือนหัวอยู่เด่น ว่าว่าคุณนึกออกแล้ว คุณคุณนึกออกแล้วน้องหนูแล้ว มึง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 เคยเคยอะไรนั่งหลังปลาบูทองไหมน้อง